วันนี้เวลา 17:22 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัช ธัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำนักศึกษาที่ได้รับพระราชทานทุนการศึกษา ทุนไปทำวิจัยระยะสั้นที่มหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยในต่างประเทศ และนักเรียนทุนรัฐบาลไปศึกษาที่สถาบันการศึกษาในต่างประเทศ เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลา ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ปริญญาเอก และทุนไปทำวิจัยระยะสั้นดังนี้ นายสรวิทย์แวววีรคุป นายพัชรดนัยสมบัติเสถียร และนายโพคินพรหมวิจิตรการ ไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยซีอานเจียวทง สาธารณรัฐประชาชนจีน นายสุภการสิมาชัย และนางสาวพิรดา กาญจนางกูลพันธ์ ไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยคอลเลจดับลิน สาธารณรัฐไอร์แลนด์ นายธนกฤตเลิศมัธยกุล และนายภูริพัฒน์วงสุวรรณ ไปศึกษาที่สถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสโกโกโว สหพันธรัฐรัสเซีย นายกฤษพงษ์เดชสอน นายศิรสิทธิ์ศรีใส นายณัฐพงษ์จตุวงศ์ และนายนรินทร์ตระการวณิชไปศึกษาที่สำนักงานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิจัย สาธารณรัฐสิงคโปร์ นายปัญจพงษ์เลิศสถิตพงษ์และนางสาวอิงสุมนธรรมรัตน์โภคิน นักเรียนทุนรัฐบาล ไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยของสภาวิทยาศาสตร์แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน สาธารณรัฐประชาชนจีน นายดานิสคลานุรักษ์ และนางสาวชนทิชา คชกาสอนไปทำวิจัยระยะสั้นที่สำนักงานเอสตาสาธารณรัฐสิงคโปร์ ในโอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิ คณะกรรมการคัดเลือกผู้ได้รับพระราชทานทุน ผู้บริหารข้าราชการสำนักงานข้าราชการพลเรือนกพ.และฝ่ายเลขานุการมูลนิธิร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา 18:38 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาสี่วัดมกุฏกษัตริยาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพ นางวิไลวรรณปึงตระกูล ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2567 สิริอายุ 68 ปี นางวิไลวรรณปึงตระกูลเกิดเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2498 บิดาและมารดาชื่อนายยิมแซ่ฟอง และนางประภาสีเบญจกุล มีพี่น้องร่วมบิดามารดา 7 คน นางวิไลวรรณสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาบรรณารักษศาสตร์ และสาขาภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ด้านการงานเข้ารับราชการในตำแหน่งพนักงานตรี หัวหน้าหมวด งานพระราชฐานที่ประทับ กองชาวที่สำนักพระราชวังเมื่อปี 13 ต่อมาปี 2537 ได้โอนย้ายไปรับราชการในตำแหน่งวิทยากรตรี ฝ่ายหอสมุดส่วนพระองค์ กองงานในพระองค์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สำนักราชเลขาธิการ ตลอดชีวิตการทำงานได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นผู้มีความรับผิดชอบต่องานในหน้าที่อย่างสูง มีอัธยาศัยโอบอ้อมอารี ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ และสติปัญญา มีความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่มาโดยตลอด และยังเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยให้เป็นผู้ดูแลหอสมุดส่วนพระองค์ ทั้งในสวนจิตรลดาและวังสระปทุม ตำแหน่งราชการสุดท้าย คือรักษาการในตำแหน่งหัวหน้าแผนกหอสมุดส่วนพระองค์ กองงานในพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับ 9 ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับนายฉลกปึงตระกูล มีลูก2 คน